ครับในวาระต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อสมบัติอาจกล้านะครับศาสนพิธีกรครับอาราธนา
นะโม ตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา ลานิยาจา มา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติส เลนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจา มา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สนอง สันตกายโย ซึ่งเป็นผู้เป็น ผู้ที่ได้ละสังขารไป นี่แหละ ถึงวาระ แต่ละท่านแต่ละคน เมื่อเมื่อมาก็ต่างคนต่างมา ตอนไปก็ต่างคนต่างไป มาสร้าง มาสร้างกรรม ถ้าสร้างกรรมดีก็กลายเป็นสร้างบารมี สั่งสมไป สร้างกรรมอันไม่ดีก็เป็นเครื่องผูกมัด เป็นเครื่อง ลงโทษก็ว่าได้ ลงโทษเพราะว่า โลกอันนี้มันเป็น ที่กักที่ขัง ที่ขังนักโทษ พวกเรานักโทษ ผู้ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดี ทำกรรมดีก็ได้ลดได้ลดโทษหย่อนโทษ ตามกรรมของตน ไปก็ละ เฉพาะ รูปกายเท่านั้น ถ้าท่านเบื่อหน่ายเพียงพอแล้วก็ ไม่ได้กลับมาอีก ถ้ายัง เพลิดเพลินหรือว่า หาที่ปรงที่วางไม่ได้ก็จะต้องได้มา ใช้สิ่งที่เราได้ทำไว้ทั้งดีและไม่ดี เรียกว่าโลกอันนี้มัน เป็นสิ่งยุติธรรมอยู่แล้วใครทำอะไรก็ได้อันนั้น ทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ตามที่ทำไว้ไม่ ลำเอียงกับใครเรียกว่าเป็น ศาลตัดสินศาลไต่สวนศาลยุติธรรมอยู่ในตัวกรรมและผลของกรรม เพราะเหตุนั้นพระพุทธองค์ จึงได้สร้างบารมี มาบอกมาสอน เพื่อจะให้เราพวกเราทั้งหลายรู้ความเป็นไปรู้ความจริงของโลก ว่ามันน่ายินดีขนาดไหน หรือ ควรจะพิจารณาให้รู้ตามเป็นจริงนะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เรียนรู้ ศึกษา กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องรู้แจ้งโลกให้หมดเสียก่อน โลกวิทูรู้แจ้งโลก จึงมาเป็น สัทธาเทวมนุษย์สานังได้ศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็เป็น ชั้นยอดของ ของผู้ศึกษา ถ้าเป็นเจดีย์ก็ไปอยู่ยอดหมดแหละ เป็นยอดของคน พระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นจึง ได้ยึดได้ ปฏิญาณตน เอาเป็นสรณะ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นที่ควรเอาเป็นสรณะ สิ่งอื่นมีดาดื่นถมเถ ในไตรโลกธาตุเนี่ยท่านก็ไม่ได้ บอกไม่ได้สอนว่าให้ไปยึดไปถือไปติดอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นใน ไตรสรณะ
แม่ดาวคนสวย สวยว่ะ
เบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในขณะนี้ คือสรีระสังขารของพระอธิการสนองสัตตกายโย สกุลเดิมพลานิสงฆ์ อายุย่างปีที่หกสิบแปดพรรษาสี่สิบสาม อดีตเจ้าวาดวัดธาตุวนาราม บ้านท่าตำบลท่าทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เพื่อรอการประกอบพิธีชาปนกิจประชุมเพลิง ตามครรลองประเพณีในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ พระอธิการสนองสัตตกายโย ท่านได้ถึงแก่มรณภาพ จากศิษยานุศิษย์ไปอย่างไม่มีวันกลับ คงเหลือแต่สิ่งที่คงอยู่คือคุณงามความดี พระธรรมคำสอนของท่าน ซึ่งเป็นความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ท่านได้หยุดพักกระแส
เกล้าขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสี่รูป ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลโดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระครูพิพัฒน์ศีลสังวร เจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นธรรมยุทธ สอง พระครูสิริธรรมาภรณ์เจ้าคณะอำเภอแก้งคอธรรมยุทธ สาม พระครูสุนทรวิริยคุณ เจ้าคณะอำเภอคอนสารธรรมยุทธ และสี่ พระสมุศรีวิชัยวิสุทโธ เจ้าคณะอำเภอเกษตรสมบูรณ์ธรรมยุทธ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณท่านผู้เกียรติทั้งสี่ท่านนะครับที่กรุณาเป็นเกียรติทอดพระไตร บังสุกุล ชุดที่สองนะครับลำดับต่อไปเป็นแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิริอายุ หกสิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน หนึ่ง วัน พรรษา สี่สิบสาม อะไรยิ่ง พระเดชพระคุณท่านพระอธิการสนองสัตตกายโย อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุวนารามที่ศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพอย่างสูงยิ่ง